สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาสวนแม่ใหญ่แต้ง พันธุ์หยังก่อน พันธุ์หยังก่อน พันธุ์อีเหลืองบ่ ฮะ บ่ ไส โอ้ ทางพุ้นหัวใหญ่แล้วว่าพุ้น เจ้าของสวนแล้วว่า เอิ้นไปถ่ายทางหัวใหญ่ โอ้ หัวคักอยู่ตัว รถเป็นรถเสี่ยหน่อยครับ กำลังเจรจา เจรจากับรถ รถก็แฮงพี่น้อง ครับ หัวดีขนาด พี่น้อง บ่แม่นของพ่อใหญ่กี ของแม่ใหญ่แตงนะครับ เพิ่นกำลังยกมื้อนี้ ใช้ได้ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้อง มันบ่ได้ใส่ปุ๋ย โอ้ย มองหัวใหญ่ นี่ เพราะว่าผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยยังเป็นหัวพี่น้อง ขนาดเป็นหินแห่เด้พี่น้อง เป็นหินแห่ ดินปนหิน แต่ว่าใส่ขี้ไก่อยู่ พุ้น เป็นหัวใช้ได้อยู่ครับนั่น พุ้น นี่ เบิ่ง ผมสิดึงขึ้นมาให้เบิ่ง แต่หัวบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าดกอยู่ครับ นี่เนื้อที่ก็ประมาณไร่กว่าๆ ครับ ประมาณไร่กว่าๆ เจ้าของเพิ่นเห็นมันหัวใหญ่บ่ยอมไปกินข้าวเที่ยงเลย